ไม่ได้พรีเมียมแค่ชื่อ แต่ feeling การขับขี่และออปชั่นก็ยังพรีเมียมจัดเต็มอีกด้วย Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นสีพิเศษนะคะ Celestite Grey Metallic มาพร้อมคู่มือกุญแจสำรองครบครบสีน้องดูน่ารักนะคะ หน้าตาเหมือนคนเบะปากตลอดเวลา ตัวนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อม Daytime นะคะ มีเส้นสีฟ้าๆบ่งบอกว่าเป็นไฮบริดนะ ที่โลโก้ตรงกระจังหน้าก็มีเหมือนกัน ส่วนไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตัว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะคะ นุ่มเนียนประหยัด ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ แค่เติมใจให้กันหน่อยก็พอ ด้านข้างได้ล้อแม็กปัดเงาขอบ สิบแปด รัดด้วยยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง กระจกปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวแล้วก็blind spot เตือนรถในมุมอับสายตา ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding มาพร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอด ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ มี kick sensor ให้ด้วยสะดวกมากๆเลยเวลาไปช้อปปิ้ง เบาะหลังพับราบได้ทำให้ห้องสัมภาระท้ายกว้างมาก คือกว้างจนก้าวสามารถขึ้นไปนอนกลิ้งข้างในได้เลยอะภายในห้องโดยสารเป็น two-tone สีดำตัดสลับแดงนะคะ ให้ความรู้สึกพรีเมียมหรูหรามากๆ เบาะหนังนั่งกระชับปรับไฟฟ้าด้านคนขับแปดทิศทางนะคะ ได้ปุ่ม push start พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้ด้วย หน้าจอเรือนไมล์เป็น ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงผลชัดเจน ตรงกลางได้หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ เก้า นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ที่สำคัญตัวนี้รองรับ T-Connect Telematics ด้วยนะคะ โหลดแอปจากมือถือแล้วเชื่อมต่อได้เลย สามารถค้นหารถ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือ แจ้งเตือนเช็คระยะ จองร้านอาหารได้ด้วยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายจริงๆ แอร์เป็นแบบออโต้แยกซ้ายขวาเย็นฉ่ำๆตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้ว เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ใช้งานง่ายมากๆ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้นะคะ Eco Normal Sport เลือกได้ตามใจชอบเลย เห็นไหมคะว่าไม่ได้พรีเมียมแค่ชื่อ แต่ตัวรถเขาพรีเมียมจริงๆ คันนี้เราขายแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีรู้ผลรับรถภายในครึ่งชั่วโมงได้เลย อย่าดูแค่รีวิวก็อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 และ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ ศูนย์ สาม ห้า สี่ หรือฝากเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวก็ติดต่อไปดูแลเองนะคะ